ซูมดูกันชัดๆ โฉมหน้าสมัยเข้าวงการบันเทิงช่วงแรกๆ ขวัญ อุษามณี หลังโดนจับผิดทำศัลยกรรม ถูกจับผิดกันอีกแล้วนะคะสำหรับนางเอกสาวขวัญ อุษามณี ซึ่งก่อนหน้านี้สาวขวัญได้ออกมาเผยเกี่ยวกับเรื่องความสวยแบบธรรมชาติของตัวเองว่า เธอไม่ได้ทำอะไรมาเลยหน้าตึงโดยธรรมชาติพ่อแม่ทำให้ สวยแบบออร์แกนิก เธอไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์ หรือฉีดโบท็อกซ์ที่เห็นหน้าตึงแบบนี้ก็ธรรมชาติสวยแบบออร์แกนิกหมั่นนอนเร็วและออกกำลังกายเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์เลือกใช้เวชสำอาง เพราะว่าขวัญเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมาตั้งแต่เด็กแล้วเวลาใส่แมสแป๊บเดียวหน้าก็สิวขึ้น หลังจากที่บทสัมภาษณ์ของสาวขวัญถูกเผยแพร่ออกไปทำเอาเพจดังได้ออกมาเผยบทสัมภาษณ์ของเจ้าตัว จนทำให้เป็นที่ถกเถียงกันนะคะ ว่าตกลงแล้วนางเอกสาวคนนี้ทำหรือไม่ได้ทำกันแน่ งานนี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาไลฟ์โชว์หน้าสดให้ทุกคนได้เห็นว่าไม่ได้มีการฉีดปากให้ดูอวบอิ่มอย่างที่หลายคนเข้าใจแต่อย่างใด ซึ่งสาวขวัญก็ได้อธิบายว่าเผยหน้าสดกันไปเลย ให้ดูหน้าสดกันไปเลย เพราะว่าเมื่อกี้ดูพี่เชาเชาและพี่มดดำให้ดูหน้าสดกันไปเลย ว่าหน้าจริงของตัวเองก็ยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างใต้ตาริ้วรอยหน้าขวัญก็เหมือนเดิม ไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์ไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์ ไม่ต้องหาเรื่องขวัญ ขวัญอยากอยู่เฉยๆ พี่เขาสัมภาษณ์มา ขวัญก็ตอบว่าทำยังไงให้หน้าขวัญได้แบบนี้ ขวัญใช้เครื่องสำอางเคาน์เตอร์แบรนด์ทั่วไป ที่เป็นพวกออร์แกนิก หรือพวกไร้สารเคมี ไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์หรือฉีดฟิลเลอร์ แต่มีการบำรุงดูแลหน้าจากการเลเซอร์บ้าง ขวัญไม่ได้ทำจมูก คนที่ทำจมูกให้ขวัญก็คือคุณพ่อกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เห็นกันอยู่ที่สวยที่สุดคนนั้น หน้าขวัญก็ยังอยู่ดีเหมือนเดิมทุกอย่าง ส่วนคิ้วก็เขียนเอา เพราะว่ามันสามารถเขียนสร้างขึ้นมาได้ อยากได้แบบไหนก็เขียนเอา ส่วนปากที่หลายคนเข้าใจว่าไปฉีดฟิลเลอร์มา จะบอกว่าขวัญใช้ลิปของตัวเอง ขวัญชอบ inner สายฝอ ขวัญชอบปากอวบอิ่ม ปากจะเจิดจนหลายคนคิดว่าขวัญไปฉีดฟิลเลอร์มา แต่ลิปขวัญมันดีมาก สิวขวัญก็มีแต่ใช้แป้งปกปิด ส่วนเรื่องนอนเร็วจริงๆ ตัวเองเป็นคนนอนดึก แต่เพราะว่าเขาถามว่าแนะนำทำยังไงให้สวย ขวัญก็แค่แนะนำเพราะว่าเป็นสิ่งที่พ่อแม่สอนมาให้นอนเร็ว พอนอนเร็วร่างกายก็จะสร้างสารต้านอนุมูลอิสระ แต่พอโตขึ้นก็ทานพวกวิตามินต่างๆ ใช้ไปเลย ขวัญไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์ ขวัญใช้อย่างเดียวก็คือฟิลเตอร์ no botox นะคะ ใช้ฟิลเตอร์ เรียกได้ว่าเป็นการเคลียร์ชัดว่าไม่ได้เป็นการศัลยกรรม แต่ที่สวยได้เพราะเพียงแค่ใช้เมคอัพและฟิลเตอร์ งานนี้เราก็ขอย้อนดูภาพขวัญ อุษามณีสมัยเข้าวงการบันเทิงใหม่ๆกันเลยดีกว่า เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าขวัญ อุษามณีเนี่ยเข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ หน้าตาน่ารักเหมือนตุ๊กตา ซึ่งปัจจุบันก็ผ่านมาเกือบ สามสิบ ปีแล้ว แต่ทว่าพัฒนาความสวยของเธอนั้นมาไกลมากเลยจริงๆ แถมสาวขวัญก็ยังยืนยันว่าไม่เคยทำศัลยกรรม แม้ว่าเธอเนี่ยจะอายุ สามสิบสี่ ปีแล้ว